โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยเอ๋พจนาแม่นบ่นี่
ครับแม่ครับเอ๋พจนาครับ
ปาดว่าเห็นหน้าเห็นตากันหลายปีแล้วเด้เนาะ
โดนแล้วแม่
เออ
บัดนี้มาช่วงโควิดแห่งต้องห่างกันเนาะแม่เนาะ
แม่นครับ
ครับ
มาจากคนละลูก
มากัน3 คนครับ
สามคนผู้ใดแน่
กาเมื่อนี้น้องโอพจนากับมานำ
ครับผม
แล้วก็น้องเปเล่ชาญชัยจตุรงค์ครับแม่
การใช้จุดตัวลงกำลังสอบอยู่เนาะ
กำลังซ้อมอยู่
ค่ะค่ะทักทายกันแล้วทักทายคุณแม่แล้ว
อ๋อบ่แม่บ่
ครับ
จ้ะ
เอ้า
จ้ะ
วันนี้เฮาได้ออกไปใส่บ่ลูก
ซุมือบ่แม่
ครับ
ซุมือนี่ กะ รับงานมาอยู่แต่ว่าถ้าโควิดซาๆกะไป
ช่วงนี้เฮาบ่ได้ออกรับเชิญรับหยังบ่
แม่นแม่ยังอยู่อยู่บ้าน
อยู่บ้าน ปัจจุบันนี่อยู่บ้านหยัง
อยู่กรุงเทพ
โอ
ลูกไปซื้อบ้านอยู่กรุงเทพ
้ ครับผม
ครับ
มีครอบมีครัวอยู่พุ่น
ครับแม่อยู่พุ่นล่ะ กะอยู่แถวรังสิตนะครับแม่
บัดนี้ปัจจุบันเฮาอีหยังล่ะบัดนี้เฮาเฮ็ดอีหยังล่ะบัดนี้
ลูกกะเฮ็ดสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม เปิดเป็นบริษัทของตัวเองคือ สบู่ส้มเอมุก
โอ
ส้บู่องุ่นเอมุกสบู่กาแฟครีมหน้าใสครีมกันแดดสินะแม่
เฮ็ดของเจ้าของเลยติ
แม่นครับเป็นแบรนด์จ้างบริษัทผ้ลิต
โอ มันไข้บ่บัดนี้มันดีขึ้นบ่
ดีอยู่แม่กันจะชอบแฟนคลับ FC เขานี่ล่ะแม่เพิ่นกะ
ขายออนไลน์ออนเลยให้แฟนคลับ FC นี่ติ
แม่นครับแม่
โอ้แสดงว่าอยู่รอดปลอดภัย
ออนไลน์ กะสาธุอยู่ดอกว่าแฟนเพลงกะบ่ถิ่มบ่ป๋า
อืม
ตะกี้กะตอนก่อนโควิดก็ได้ส่งไป ต่างประเทศ
ครับ
ฮ่องกงไปอินโดไปลาวไปหยังพอวันโควิดมาปุ๊บกะมันก็สะดุดแน่จ้าแม่
ธรรมดาบ่ว่าแต่หยังดอกวงใดคือกันศิลปินเฮากระทบไปเบิด
แม่นแม่
บ่ว่าสิว่าวงใดแล้วก็ พวกหมอลำซิ่งพวกนู้นนี่แม่นเบิดล่ะ
ครับผม
กระทบกันไปหมดเลย
กระทบกันหมดนะแม่เนาะ
ถ้าเฮาก็ขออย่างเดียวให้อยู่รอดปลอดภัยเฮาก็คอยอยู่คอยกินคอยเฮ็ดไปตามสถานการณ์บ้านเมืองเฮานี่ล่ะเนาะลูกัเนาะ
คร บ ครับแม่
บ่เป็นหยังดอก
ก็สู้ไป
ว่าแต่ให้อยู่ดีแม่ก็สู้ไป
ครับผม
สู้ชีวิต
ครับ
ไม่เป็น บ่เป็นอุปสรรคก็คือขอให้เฮาสุขภาพแข็งแรง
ครับ
อยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยก็โอเคแล้ว
แม่นแม่แม่นกะ
แม่น
ก่อนสิมาน้องโทรไป
ครับ
ตอนนั้นก็บอกหลาน้องโจโทรไปว่าอ้ายบ่ทันได้ ฉีดวัคซีนครบ อ้ายฉีดครบกันเด้ออ้ายสิมาจวดน้ำอ้ายสิมาม่วนน้ำ พอฉีดวัคซีนแล้วก็บอกน้องว่าอ้ายพร้อมแล้วน้องอ้ายฉีดแล้ว2 เข็มแล้วเรียบร้อย
สองเข็มแล้วอันบ่
จ้าแม่2 เข็มละ
โอเคคุณแม่ก็แล้ว
2 เข็มแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็คิดว่าสิอยู่รอดปลอดภัยอยู่ดอก
ให้ปลอดภัยไปก่อนเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
แต่เฮาก็ระวังเอาใครได้มาห้ามามื้อเนี่ยก็เป็นงานปิดเฮาส่วนตัวเฮา
แมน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 อันนี้ก็คือนุ่มโจแล้วก็แม่ก็มอบหมายให้ลูกชายก็ คือจัดไปเรื่อยๆ
ครับ โอ้ยดีหลาย
จัดไปเรื่อยๆเฮาก็เฮ็ดไปเฮ็ดไป
น้องโจเป็นคนดีแม่เอ้ย
ตราบใดที่ว่าเฮายังมีลมหายใจมีชีวิตก็สู้ต่อไปเนาะลูกเนาะ
ครับแม่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยู่ในใจแฟนคลับ
บัดนี้
FC ตลอดละแม่
ครับ บ้านเมืองเฮาจักหน่อยก็คิดว่าเพิ่นสิเปิดประเทศ ก็จักว่าสิจังใดเนาะเฮาก็เบิ่ง
ยังบ่ทันฮู้
เบิ่งไปเรื่อยๆ
ครับผม
อยู่ที่ตาม สถานการณ์บ้านเมืองเฮาคันเพิ่นเปิดคันสมมุติว่ามันดีขึ้นเฮาก็จังสิออกงานออกการเนาะ
แม่นตอนนี้รับงานกับบ่ทันได้เต็มปากเต็มคำ
แม่นอันเจ้าภาพนะเขาเจ้าอยากจ้างอยู่แล้วล่ะ
<laughs> ครับ
เขาเจ้าอยากจ้างอยู่แล้วแต่ว่าเฮาก็บ่ทันได้ว่า รับประกันว่าสิได้ออกมื้อใด
แม่น
เฮาสิได้ออกงานมื้อใดแล้วเฮาก็ มันก็ยัง
ครับ
รับงานก็ยังบ่ทันได้อันนี้ปานใดอยู่
แม่นเพิ่นจองไว้อยู่แต่ว่าก็จองไว้ก็ทางการเพิ่นก็
เนาะ
บ่ทันได้กล้าให้เปิดคัก มันก็ต้องเลื่อนไปอีกนะแม่เนาะ
ค่ะค่ะแม่นแม่น
ต้องเลื่อนไป
ผู้เพิ่นเลื่อนเพิ่นก็เลื่อนผู้เพิ่นน่ะยกเลิกก็ยกเลิกไป
แม่น
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าส่วนหลายก็มีแต่เพิ่นเลื่อนนั่นล่ะ
เลื่อนหลาย
ค่ะ
ยกเลิกก็หลาย
เพิ่นก็อยากเบิ่ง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 หลาย
<laughs> ครับ
อยากจัดงานแล้วก็อยากเบิ่งแต่ว่าเฮาก็ คือว่าน่ะเนาะตามนั้น
มื้อนี้ล่ะมาม่วนมาเซินนำกัน
ครับ
นะแม่เนาะ
ครับ
จ้ะ
วันนี้ก็คุณแม่ก็ขอบบุญขอบคุณลูกเต้าเด้
จ้า
อที่มาให้กำลังใจ
จ้า
ที่มาซอยคุณแม่แล้วก็ซอยน้องโจ
ครับ
ก็ขอให้เอพจนา
ครับ
มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง
ครับ
ทั้งครอบทั้งครัวทั้งโตเจ้าของ
จ้า
ให้ดูแลตัวเองนำเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่จ้า
ไปใส่มาใส่ก็ให้อยู่รอดปลอดภัย
ครับ
ให้โด่งให้ดังสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดไปเด้อลูกเด้อ
ครับ สาธุ
มันมันเอาซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวคุณแม่จะ ไปเบิ่งของอยู่เฮียนน้องโจ
จ้าแม่จ้าให้แม่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรแม่คือกันเด้อ
เอากินข้าวกินข้าวไป ครับผม
เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรลูกเต้าเด้อแม่เด้อ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงจ้าแม่
โอเคโอเคกินข้าวไปล่ะลูก
จ้า ยังบ่เป็นหยังแม่ให้ซ้อมก่อน
เอา ครับครับเอาดูแลไปซ้อมไปซ้อม
ได้ซ้อมก่อนครับ
โอเคค่ะโอเคขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณครับบ๊ายบาย
โอเคค่ะ เอ๋พจนาพี่น้อง อยู่ปะล่ะ
ไอ้บ้านอยู่
เออ พี่น้อง ศิลปินกลุ่มศิลปินแล้วก็ล่ะเด็กน้อย ทีมงานเฮาแน่ทีมงานน่ะทางอื่นมาเนี่ยก็กำลังทยอยมาค่ะ ทยอยมาว่างหันน่ะ ถามข้าวเอ๋พจนาเนาะ ว่ามันสิจื้อหน้าแล้วบ่ได้
แหลมมึงดูนี่
แต่ละพญาแหลม
แหลมนี่
ไปไสละพญาแหลม
เห็นแต่รถเล่านี่ล่ะรถเล่า
ไปทางไหนอ่ะ
เล่าก็สิไปพุ่นละตัว
แหลมใช่อยู่ทางไหนแหลมใช่ สวัสดีครับอันนี้ทีมงานหยังลูก
บ่
บ่าวผู้ไทยพ่อแหลมไปไหนลูก
พ่อแหลมก็ไปข้างใน
อ๋อแล้วไปข้างในแล้วพะนะ
ไปเบิ่งกัน คนลอง
พากันกินข้าวกินน้ำไปลูก
มาแล้วครับ
โอเคเอามาซอยกันซอยกันม่วนซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อลูกเด้อเอาคุณแม่บ่ได้มาคุยมาถามจักเที่ย
ครับ
<laughs> โอ้มาแต่บ้านใดเนี่ยบัดนี้หลายๆหน้าหลายๆตานี่
ละเอียดหมดเลย
มานำกันเหมือนเลยเตะ ทีมงานมาจากคนเหรอลูก
มีมาก
เก้าคนโอ้
แยกกันครับ ทีมงานหนึ่งไป รายการทีวีครับอยู่
โอ้ไปทางไหนก็ไปนำกันเอาให้ระมัดระวังเด้อไปใส่มาใส่กับใส่แมสใส่หยังดูแลความปลอดภัยดูแลตัวเองนำเด้อลูกเด้อ
ครับ
ครับเอาอายุรอดปลอดภัยอยู่สุขภาพแข็งแรงทุกคน อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป ครับ สวัสดีครับโอเคค่ะ
ว่าแม่นไผคือหมุนไป
ว่าแม่นไผบัดใดแท้ว่าแม่นไผ
ว่าจะได้ค่ะคุณแม่วันนี้
โอ้ยว่าแม่นหลวงพ่อมาแตาใสสันดอก
โอ้หลวงพ่อสิมานี่ล่ะเพิ่นมวนมานี่ล่ะ
ม้วนมานี่ติ
จ้า
สิมาเฮ็ดหยังยามมื้อแลง
อันว่ามีแมวล่าว่าซั่นว่ามื้อแลงน่ะ
ติ บัดนี้ก็เลยมาแล้ว
จ้าก็สิมาแต่งหน้าเตรียมความพร้อมไป
โอ้อันตูอองอองตูพี่น้องว่าแม่นผู้ใดที่สะดอกว่าแม่นหลวงพ่อกลายเป็นหลวงแม่โอ้ย
ร้านเจ้าของ
อันนี้ sorry ตินี่เอ้ามาอยู่ติมื้อนี่
แม่นจ้ะ
คือมื้อบ่เห็นมาอีหลาเฮ็ดหยังอยู่ลูก
หนูปวดหัวหนูมาตั้งแต่มื้อก่อน
ปวดหัวติโอ้
แม่นไปฉีดวัคซีนมา
ไปฉีดวัคซีนบ่เอาฉีดแล้วเข็มหนึง
จ้ะเหลืออีกเข็มสอง
เอาดูแลตัวเองไปแต่งหน้าแต่งตา
หนูไปห้องแม่ติ๋มหนูไปอยู่ห้องแม่ติ๋มจ้ะ
บ่
จ้ะมีเขารถมอไซค์มา
โอ้มาจากคน
สองคนจ้ะ
ที่โอ้เอาไปแต่งหน้าแต่งตาแต่งตนแต่งตัวเด้อลูกเด้อไป ไปเลยไปเลยไปเลย พี่น้องเดี๋ยวไปบ้านนุ่มจู คุณแม่จะไปเปลี่ยนสูตร
สติกเกอร์ไล่ซื้ออยู่เบิ่งดูผู้ใดสิใจมัว
ผู้ใดสิได้โครมือนี่ ไผสิได้โครมือนี่โอ้ยเหลือตนเนาะอันนี้หยังก็อีบุญรอด
บุญรอด
อีบุญรอดบุญเหลือติ
นี่คุณพี่พีช
บุญหลายบ่บุญรอดบุญหลาย เดี๋ยวไปถามบางลูกพีพีเพิดเพิดนี่เป็นไหน บ่ค่ะบ่ค่ะได้กิน จักสิได้หยังกิน เปิดได้ไหมเนี่ยทางนี้เนี่ย เข้าตรงนี้ได้ไหม
ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยกวางเอเล่อยู่วันวันผู้ใดว่ามิตรนางสาว
นางสาวค่ะคุณแม่สุภาพ
โพดโพบักโม่บักแตง
โอดดีค่ะ
เฮ็ดอีหยังคะ
เฮ็ดจับรางวัลชิงโชคค่ะแจกง่วงแรก
โอ้ยแจกควายแจกงัวมื้อแลงนี่
แม่นค่ะ
โอ้เฮ็ดจังได
ปฏิจับถือไทยเจ้าของคนมาแล้วสิได้เป็นซอยจุก่อน
โอ้ยอย่าว่าถอเล็บตูนนางแน่บุญรอดบุญหลายนั่นน่ะ
มาพอสั่นมาเหมาบัตร
หืม
ผู้ใดได้ก็เอาไปไว้เลี้ยงไว้ดูแล
เออคันว่าเลี้ยงคืออยู่อย่าว่าถออย่าว่าซอยจุซอยจิถอมันเป็นตะโลโลโตนโอ้ยเนาะ
อันเมื่อคืนเล่นเมือง
ปฏิคิดแต่ว่าเห็น
เฟกมั่วเลย
เห็นตานางเห็นตานางคิดแต่ว่าสิเอาบักข้าวขัวมาพร้อมเอาบักนาวข้าวขัวหัวหอม
ขอบคุณแฟนคลับบ้านคุณแม่สุภาพนะครับ100 ใบนะครับเอา
ค่ะโพดโพดหลาย
อ่านพีช
นี่
นี่นะครับ รางวัลที่เราจะแจก
ขอบคุณ
มีอะไรบ้างอ่ะมื้อแรงนี่
เมื่อแรงนะครับ จะมีรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่จะมีเนี่ยครับ ทองคำนะครับ
ต้องคำหนักเท่าไหร่จักบาท
หนึ่งสลึงหนึ่งรางวัลนะครับ
โอ้ย ข่อยก็รุ่นว่าแม่นว่าจัก
3,000
ข่อยว่าแม่นว่าซ่องคำนั่นหนักเป็นบาทที่สันดอก
นี่ไง1 บาทมากกว่า1 บาท รางวัลวัวมูลค่า60,000 บาท
โอ้
นะครับ แล้วก็มีรางวัลเสื้อล่าสุดตัวนู้นนะครับสาวน้อยตัวใหม่
อืม
ยาประดมยากระใสนะครับ
โอ้
แล้วก็จะมีนะครับ กาแฟเสดิร์ด
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะติดเราก็จะ
รางวัลหลากหลายตัวนี้
ใช่ครับ
เอาบอกพี่บอกน้องเฮาเนี่ยสิปิดคลิปแล้ว
อย่าลืม
บอกพี่บอกน้องเฮา
บัตรราคา100วันนี้
ใครยังไม่ซื้อ
ใครยังไม่ซื้อวันนี้
สายหรือยัง
119 บาท
สายไปนี่
ยังซื้อได้ครับนี่กำลังปริ้นชื่อใครซื้อมาปุ๊บระบบมันจะดึงชื่อใส่ใหม่
ยังไม่สายใช่ไหม
ยังไม่สาย
ซื้อได้
ซื้อได้เลยครับ
โอเคโพดพวกบักม่วบักแตงอีหลีพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วกับฟ้าวซื้อเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
เอา
ทุกคนตามสัญญา
ได้เลย
อืม
ดูฉีกบอกมันไม่เรียบร้อย
โอ้ย
จ้า
ที่นู่นมันเบียปากที่ นี่อะไร ทำอะไรก็ได้
บอกก็แล้วค่ะแซ่บ
มื้อวานนี่แม่ได้ไปปรากฏเบิ่งคลิป ที่ว่าเล่นผีบางบท
มวนมาแม่
เลิศอยู่ค่ะ
เลิศเลิศ
อ๋อยอมรับว่าคู่บีคู่ที่คู่แม็กกี้แม็กหยังก่อนนี่แม็กกี้ เออ
กี้แม็ก
นั่นล่ะโอ้ยเลิศเลิศเลิศหลายมื้อเจ้าสามคนเลยติ
สะใส่กันหลายคนอยู่ค่ะแม่
ปา ด
คู่หลายคู่หาคู่
แสดงว่ายอมรับเลยว่า ความคิดสร้างสรรค์จริงๆ
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะ
เพราะคิดว่าเขาเสียใจแบบนี้
ใช่ ไม่คิดว่าพวกคุณจะทำได้หรือว่าเราทำได้บ่ธรรมดาพี่น้อง
แม่นค่ะแม่
โอ้ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ
มากปะเนาะไปครับคุณแม่สุภาพไปบอกกันว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละผู้เห็นโชว์โชว์นี่หมายถึงว่า
คู่ที่
แล้วก็ต่างๆเขามาร้อยเรียงกัน
คู่บี
แม่นค่ะแม่
คู่แม็กกี้
บิ๊กบิ๊ก
บิกกี้อ๋อ เขาเจ้าก็สิรวบรวมประสูนประสาน ประสูนประสานนำกันเนาะ
ผสมผสาน
ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ ไม่ธรรมดาค่ะ คุณแม่ก็ดีใจนำเด้อ คุณแม่ก็ขอบคุณหลายๆ ลูกเต้า
ค่ะแม่
ที่มีความสร้างสรรค์มาซอยมาเฮ็ดซอยกัน ให้คนได้เบิ่ง ให้คนได้พอหมกพอใจ หวังว่าคลิปหน้าเฮาก็สิมีอีกแม่นบ่ ช่วงหน้าเฮาสิมีอีกกันว่าขั้นตอนต่อไป
เว้นวรรคไว้ก็คือพักไว้
หลายๆ อย่างแม่นบ่
ค่ะ
มีการละเล่นความสร้างสรรค์ทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ
เอามอบหมายให้ครูบี ครูที่ ครูแม็กกี้
กี้
มิกกี้ค่ะ
มิกกี้
เอาส่ำนี้ล่ะ บัดนี้คุณแม่จะปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปให้แน่
60,000 เด้อพี่น้อง ฝากติดตามนะครับ ช่องนะครับ ครัวคุณแม่สุภาพ
ช่อง
ครัวคุณแม่สุภาพ
ช่วงครัวลำเพลิน
ช่วงครัวลำเพลิน โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึม พะนะ เอามาโหลดเถาะ เอามาโหลดเถาะ
สุดยอด เอาครูที่มาดู
เอา
ครูแม็กกี้
โพบักโมบักแตง
จวดจาดฟาดบึม
พะนะ
พะนะ
เอามาโหลดเถาะ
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 เอามาโหลดเถาะสองเทื่อ
เอามาโหลดเถาะ เอามาโหลดเถาะ
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่กินข้าวยัง